สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา กองทัพสหรัฐกำลังให้ความสนใจในรถยนต์ไฟฟ้าอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขากำลังสั่งซื้อ จี เอ็ม ซี Hummer EV และล่าสุดกองทัพสหรัฐก็กำลังเปิดคำสั่งซื้อ Canoo EV ด้วย ผลปรากฏว่า จี เอ็ม ไม่ใช่ผู้ผลิตรายเดียวอีกต่อไปที่ได้รับความสนใจจากกองทัพสหรัฐ ล่าสุดพวกเขายังมีความต้องการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าของ Canoo เพื่อใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงาน รวมถึงกองทหารรักษาการด้วย โดย Canoo เป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติอเมริกา และเป็นยานพาหนะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอนิเมะ โดยล่าสุดพวกเขาได้รับคำสั่งซื้อจาก CarMas โดยจัดซื้อ Canoo Lifestyle Delivery จำนวน สี่พันห้าร้อย คัน และ Canoo เพิ่งได้รับการคัดเลือกจากองค์การ นาซา ให้เป็นยานพาหนะสำหรับนักบินอวกาศ เพื่อใช้ในภารกิจดวงจันทร์อีกด้วย สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Canoo EV เป็นโมเดล Advanced ซึ่งจะเน้นพื้นที่หลากหลายหรืองานขนส่ง โดยมาพร้อมแหลกหลังคาที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งทั้งหมดล้วนมาพร้อมการออกแบบเดียวกัน โดยการออกแบบจะมีบานหน้าต่างขนาดใหญ่ และหลังคากระจกแบบพาโนรามา พร้อมประตูเปิดปิดแบบ Drive by Wire ของ Canoo รวมถึงมีถุงลมนิรภัย สิบสอง ตำแหน่ง วางอยู่ทั่วตัวรถ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Canoo EV จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือก ทั้งแบบ สี่ ที่นั่ง สอง ที่นั่ง และพื้นฐาน ห้า ที่นั่ง รวมทั้งยังมีรุ่น เจ็ด ที่นั่งให้เลือกอีกด้วย ส่วนฟีเจอร์จะเป็นระดับ First Class ของรุ่นพรีเมียม ได้แก่รุ่น เจ็ด ที่นั่ง ซึ่งมาพร้อมแพ็กเกจฟอกอากาศเพื่อสุขภาพ และระบบไฟส่องสว่างโดยรอบ พร้อมระบบเสียงพรีเมียม และลำโพง สิบเจ็ด ตำแหน่ง ส่วนในด้านขุมพลังของ Canoo EV จะถูกพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์มสเก็ตบอร์ด โดยมีข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสมรรถนะที่สามารถให้กำลัง สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และสามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง โดยแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง โดยมีความจุในการบรรทุกอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม สำหรับการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้น สำหรับราคาจำหน่าย Canoo EV ได้เปิดให้จับจองแล้ว โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท และคาดว่าจะเริ่มส่งมอบรถคันแรกได้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ